อาจารย์นักดนตรีเราหล่อทุกคนนะคะ ตอนนี้มีดีที่ไหนให้โชว์ตรงนั้นนะคะ วันนี้ คือเอาแบบถ่ายออกมาคอลเลกชันนี้คือให้สาวๆว้าวหมดเลย
โชว์ได้บ่ครับ
อันเดี๋ยวเรามาดูคนน่ารักกันค่ะ
โชว์ได้อยู่บ่
ครับ
แต่งหน้าหรือยังครับ
แต่งแล้วครับ
แต่งแล้วครับเห็นไหมอาจารย์ไข่เจียวแบบน่ารักน่าใสมาก
ไม่เน้นหรอกครับเน้นเป็นดวงครับ
เรียนดวง
รอค่ะอาจารย์นักดนตรีเราหล่อทุกคนนะคะ แล้วไปค่ะ
แล้วแล้วครับ
คือตาหวานกว่ามูแถ
ตาหวานก็มัวครับ
ติดขนตาใช่ไหมคะ
ที่นะ
เอาแชทติดขนตาปลอมให้แกยัง ก้าววิจิตมาด้วย ไม่เปลี่ยนแนวให้ก้าววิจิต
ที่นั่ง
แกงอาจารย์น่าจะถือยาซ่าค่ะ
ที่
สวยไหมตัวเองเขาหัวเลยเขาบ่ตอบ
อะไรแบมอะไรแม่นุชเคืองแล้ว แม่นุชบอกว่าอย่านะแบม ฉันว่าจะให้มาลัยแบมที่27เอ้ยวันที่21เขาไม่ให้แล้วแบม
เบิ่งช่วงเราผม
ไปแท้ลมอาจารย์ตองเขาบอก
เบิ่งช่วงเราผมน่าจะได้
อาจารย์เจสวัสดีค่ะ
บวชจะสามพรรษา
อาจารย์บอสสวัสดีครับสวัสดีครับนักดนตรีเราหล่อด้วยอาจารย์พี่ครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ค่าน้ำค่ะอาหารสนับสนุนซอย วันนี้นะคะเสีย เงินเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ แม่อุ้มจัดคอลเลกชันใหญ่มากทั้งสตูดิโอทั้งเสื้อผ้าหน้าผมอันนี้ก็ ให้เขารับเหมานะคะวันนี้นักร้องชายให้เขารับเหมาแต่งหน้าทำผม
ก่อสร้าง
แต่ว่าพอเสร็จแล้วเราอาจจะไม่จ่าย มันเป็นงานแต่งไง แต่งกิ้ว
งานยกแม่
งานยกนะคะวันนี้
ยกเข้าไหม
เอา เพราะพวกคุณอ่ะ ได้ไปเยอะแล้วเวลาพวกคุณไปเที่ยว ได้ไหมได้ไหม เครื่องสำอางก็ให้ไปซื้อใหม่แล้วเมื่อวานเพื่อเมื่อวานนี้แม่อุ้มลงทุนซื้อเครื่องสำอางใหม่ให้อาจารย์นักดนตรีนะคะ เราจะมีเครื่องสำอางไว้แต่งหน้าอาจารย์นักดนตรีโดยเฉพาะ เมื่อวานจัดหนักจัดเต็มเพราะมันเป็นแสนคุณบ่
80,000ครับ
80,000บ่โอเคค่ะเราแต่งด้วยแบรนด์เนมทั้งนั้น เพราะเรากลัวอาจารย์เราไม่หล่อ
แบรนด์เนมจีนแดง
ถ้าทุกคนไม่คิด มาฆ่าพี่ชัดเลยค่ะแสดงว่าแต่งไม่หล่อ
บ่ได้โทษนาเลยมึง
ไม่เบ้าอาจารย์ดีอยู่นะเอา
เบ้า ทุกคนมีเบ้าเป็นของตัวเอง
แม่ไม่รู้เป็นอะไรเห็นอาจารย์นนท์แล้วจะหาถ้าเห็นแดนเซอร์เห็นไอ้ปิ่มตอนนี้มาเห็นไอ้แบมก็หาไปหล่อแล้วคือไม่ต้องคุยกันก็หาค่ะ คือแค่มองหน้าอาจารย์นนท์ก็หาไปแล้วอ่ะ
ไอ้ที่ไอ้เที่ยวมาหันถือค่าปรับเป็นเท่าไหร่
เขาเป็นคนหล่อที่หา
ย้อนห้าเนี่ยจ้ะ
อาจารย์น่ารักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะแม่สวัสดีนะคะอาจารย์นักดนตรียูกิแบนด์หล่อทุกคนหล่อจริงค่ะหล่อหล่อหน้าตาดีหมดค่ะ
เวียนมาจับนั่น
เกือบจากทุกคนกินก็ได้มากมือมืออื่น
พรุ่งนี้เข้าบ้านไปว่างาน ที่บ้านไม่ให้มาเลยเพราะว่ากลัวผู้สาวมัก
รอปวดดิ
ผู้ใดสวดขอเสียงนะคะ เอาคือมิด พระเจ้าว่ากล้าตีอาจารย์
บ่เป็นหยังไงครับ นั่งอยู่ซื่อๆนี่นั่งเก่งเลขได้แม่
บ่แม่นนี่ขอเสียงเพิ่นขอเสียง ใครโสดขอเสียง เอา บ่ใจจักคน มีเมียบ่ในนี่บ่มีเมียเบิ่งอยู่ดอก มีแต่แม่แม่เพจยุกีเพิ่น
ครับ กิดแต่งหน้าอยู่ครับเมื่อกี้
บ่ได้กรีดมันบ่
เรียกว่าได้กิด
เออ
เฮ้ยเกียร์
ว่าสิกรีดแต่ว่ายันเจอมืออื่นต้องฟัง
ยันเนี่ยจำเสียงเลย
อาจารย์ไข่เจียวกรีดอยู่ค่ะแต่แกกรีดไม่ออก
เรื่องประมาณปีโจ
ตรงนี้นะคะวันนี้แปลงร่างเป็นช่างผมนะคะแอดมินของเราก็เลยไม่ได้ทำงานค่ะ
คิวดีเจยังหลังเลยไม่ได้
อาจารย์นนท์เนี่ยฮาสุดจริงๆวันนั้นวันที่จับฉลาก เจ้าเฮ็ดอีหยังกว่าอาจารย์เจ้าเพิ่งลมทั้งยืนเมื่อนั้น
บ่หูโตเลยครับ
มันมีแต่แห่บ้างไฟนี่แห่เก่า
ระบบอัตโนมัติ
แม่ได้จ่ายค่ารีสอร์ทเพิ่มอีกประมาณ 5,000
โอ้รู้สึกเลยครับ
ค่าเสียหาย ไม่เป็นไรค่ะเราจะปรับอาจารย์นนท์วันที่21แม่อยากย่ำยีอะไรทำเลย
มี
เอาย่ำยีอยู่แม่
ถึงขั้นย่ำยีเลยค่ะ
ใส่คำว่าย่ำยี่เลยป่ะ
ใช่
เอาแบบสภาพเก่าครับ
เราจะหย่องไม่ให้เหลือสภาพเลยค่ะแม่คนไหนอยากหย่องมาเลยนะคะบัตรหน้างานแล้วก็บัตรในไลฟ์สดค่ะอยากดูไลฟ์สดรับรองสนุก คือเราเตรียม สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีแม่นิชาค่ะขอบคุณแม่เรื่องค่าอาหารนะคะแม่สุกัญญา USA แม่วิสาแม่พา USA เอ้ยแม่พร USA
ก็ช่วงนั้น
เดี๋ยวนะคะไล่ดูชื่อกันแป๊บหนึ่งนะคะ
หนูแรงงานบ่ลูก
ดูเลย นาเรียนาดำมาแล้วค่ะ
เมื่อวานไปตากทะเลค่ะลูกสาว เดี๋ยวนะคะให้ดูอาจารย์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปดูมุมที่อาจารย์แต่งหน้า บันนี้ผู้ใดเนี่ย พี่บีคะพี่บี ส่งชื่อเพิ่มหน่อยค่ะมามิสุกัญญาแม่พร USA แล้วก็แม่วิสานะคะ มีค่าอาหารในการ แต่งหน้าทำผมที่สตูดิโอวันนี้3มื้อเลยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นคนสวยเลือกได้ หาเป้าหาได้เป้าหมายมาอีกเอาพี่นุชมีเป้าเก่าอยู่ใส่เดี๋ยวจะให้เดินให้ดูทุกคนว่า เดี๋ยวช่วยเขารีดผ้าก่อนนะพี่นุชทำไมไม่มามาสิ ไม่มีคนรีดผ้าเลยพี่นุช เดี๋ยวเร็วด่วนนี่สตูดิโอแถว
แต่งตัวให้อาจารย์เลยค่ะ
รีดสตูดิโอตรงนี้ที่ไหนอะลูก
ตรงบึงกลุ่มค่ะเกษตรนวมินทร์
พี่นุชบึงกลุ่มเกษตรนวมินทร์ด่วนกาบ้าสตูดิโอใช่ไหม โอ้แมนเอียงก่อน
แม่กันนะ
กูบา กูบาบ่ะคูบาบ่ะไม่อย่างคิวบาโอ้ย
กูบาพะนะ
นะคะ อันนี้นะคะ อาจารย์ที่อยู่สตูดิโอรอทุกคนค่ะ ภาพสวยมากเราเข้าไปดูแบบ ภาพสุดยอด มาแม่พี่นุชเขารีดผ้ามาแล้วเด้นี่ คอยจะไปไล่โซดมาเด้อผู้ใดที่รีดผ้าซอยอาจารย์นักดนตรี
แม่มาช่วยเขาแต่งตัวอาจารย์นักดนตรีเร็
มาทำผมให้อาจารย์นักดนตรีหน่อยแล้ว
ว
มาแต่งหน้าหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเด้อมาบ่ท่านเนี่ย แม่เจ้าของสตูร้องไห้แล้ว
แม่มีโทรศัพท์เข้ามา ห้อง
ของแม่เหรอ แป๊บนึง
พี่อาจบอกว่า
แม่คือเฮ็ดหลายหน้าที่แต่มื้อนี้
พี่อาจบอกว่าถามโทรศัพท์อย่าบอกแต่ผู้ชาย
บ่
เอาโทษไปว่าไหน
เอาอิจฉาติกับมันรีบช่วยเขาไปรีบช่วยเขาสิ
ไม่พี่หยาด
แล้วทำไมไม่รีดล่ะ
พี่เอา
ทำไมไม่ทำหน้าที่ตัวเองวันนี้
ข้างนอกกันเด็
เอา
เจเจ อันแนวกินมาตอนไหนจ้า
แม่เจ้าของสตูดิโอหล่อเพียนกล้องหน่อยค่ะ หล่อทุกคนค่ะ เดี๋ยวโทรหากันอาจารย์จะเฝ้าเด้อแม่
ครับผม
โอ้ยก็ยุ่งยากแต่บัดนี้ ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะวางสั้น บ่มีขึ้นยกบ่มีขึ้นบอกเขาโทรหายกด้วย แม่คุณ อ้อแอไปไหมคะ อ้อแอเดี๋ยวน้องแอนแด่นนะบ่
แม่น
ไอแอมาไหม
วันนี้น้องแอมไม่ได้มาค่ะ
จะเป็นน้องแบมน้องลี่พี่แนนเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่แนนมายัง
อืมยังไม่เห็นนะแม่ พี่แนนจะมาเพราะปิ่มแล้วก็ทีมค่ะ
วีไม่เป็นอัน พี่วีเมื่อกี้พี่วีคุยกับแม่ว่าพี่วียุ่งเรื่องขายหวย แต่พี่วีตอนเนี้ยพี่วีดูไลฟ์สดบอกไม่เป็นอันทำอะไรเลยเอาโอเคให้ดูนานๆอาจารย์จะฟาริดแล้ว อาจารย์น่ารักค่ะอาจารย์นักดนตรีทุกคนน่ารักหมดค่ะ แล้วก็หน้าตาดีๆกันทั้งนั้นยูกิแบนการันตีได้ค่ะว่า หล่อสวยทุกคนค่ะบุ๋ย